ของลุงเขามีประสบการณ์นั้นนี่นะ แย่เลยแย่หนักๆมากเลย จนแทบจะชีวิตไม่รอดมั้ง แล้วก็ครั้งที่สองต่อมาเมื่อออกมาได้แล้วก็กลายเป็นโรคความกลัวหวาดผวา ที่จะกลับ ไปเป็นแบบนั้นอีกมันสองขั้นตอนน่ะ หนักมากเลย แล้วสุดท้ายก็ ก้าวข้ามความกลัวไปได้ แล้วมาเป็นปัจจุบัน present moment ได้อ้าวลุงไหนบอกประสบการณ์หน่อยสิ ถ้าแก้เราได้ด้วยแล้วแก้ตัวเราได้ด้วยแก้หมอด้วยก็ออกมาเป็นอาจารย์ช่วยสอนหน่อย เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยปัจจุบันธรรมนี่เลยอ้าว
ลุงไม่ได้แก้อะไรก็ ขอโอกาสองค์หลวงตาครูบาท่านแม่ชีผู้ช่วยสอนกัลยาณมิตรแล้วก็ คุณป้าหมอด้วยนะคะ คือ ก็ขอเป็นแชร์ประสบการณ์ คือตัวลุงเองอ่ะก็มีความทุกข์มากแต่คิดว่าอาจจะไม่สามารถเทียบได้กับความทุกข์ของคุณป้าหมอแต่ก็เป็นความทุกข์มากของ วัยเริ่มต้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คิดว่ามันเกินจะทานทนแล้วก็ปฏิบัติธรรมเองแล้วก็ผิดพลาดอะค่ะก็ไปสร้างเจ้าห้องเนี้ยขึ้นมา ช่วงที่ทุกข์ทรมานมากๆเนี่ยต้องนั่งสมาธิทุกวันเพื่อให้จิตมันลื่นๆให้รู้สึกว่าออกไปเผชิญกับโลกได้ แต่ว่าอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นปี2ปีอะ มันก็นิ่งสงบนะเรานั่งสมาธิ I have like the same room <laughs> with Kate similar มีห้องเหมือน Kate แล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่ว่าใครจะตักเตือนยังไงคุณพ่อจะตักเตือนยังไงฟังธรรมะยังไงก็ไม่เข้าใจ ว่านั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเพราะว่าเป้าหมายของลุงคือการ หนีจากความทุกข์การปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิทุกครั้งของลุงคือการหนีจากความทุกข์มันทุกข์เหลือเกินมันทุกข์เหลือเกิน ถามว่าลุงออกจากห้องนั้นได้ยังไงห้องนั้นน่ะมันเป็นเหมือนถ้ำมืดของลุงที่ลุงหลบเข้าไปอยู่ในนั้นเราต้องสร้างมันขึ้นมาทุกๆวัน ลุงออกมาด้วยศรัทธา ด้วยศรัทธาแล้วก็ <coughs> ความเมตตาขององค์หลวงตาที่แบบส่องแสงเข้าไป ออกมาด้วยสัมมาทิฏฐิ เราออกมาด้วยการโยนิโสว่าอันดับแรกอะค่ะลุงฟังผู้ช่วยสอนทุกท่านเนี่ยมัน brings back a lot of memories คือมันย้อนกลับไปในเวลานั้นเลยแต่ลุงโชคดีเหลือเกินที่ลุงอะเจอองค์หลวงตา แล้วลุงเชื่อในทันทีว่ามันผิด ลุงไม่ดื้อ หลวงตาบอกว่ามันผิดก็คือผิด ตรงนี้คือแสงอ่ะเดินไปหาแสงสิจะอยู่กับความมืดทำไมอ่ะพอเราเดินออกมาหาแสงเรื่อยๆอ่ะเราถึงเข้าใจว่าในนั้นน่ะมันมืดเหลือเกิน ค่ะ ลุงติดเบาติดนิ่งมานาน นานมากแต่พอองค์หลวงตาบอก ตั้ง GPS ให้ใหม่ว่า เรามาปฏิบัติธรรมทำไม ลุงคิดว่าทุกคนน่ะมีคำตอบของตัวเองอยู่ในใจแต่หลงลืมอยู่เสมอว่าเรามาปฏิบัติธรรมทำไม เรามาเรียนรู้สัจธรรมความจริงเรียนรู้ธรรมชาติ ยอมรับ ลุงอาจจะต่างจากคุณหมอหลายๆท่านแล้วก็แม่ชีหลายๆท่านทุกๆคนที่นี่เพราะว่าลุงยอมรับมาตั้งแต่แรกลุงไม่ใช่คนดี ลุงเห็นแก่ตัวแล้วก็ร้ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงยอมรับง่ายกว่าคุณหมอหลายคนที่ติดดีมาตลอดลุงยอมรับว่ามันมีไอ้ตัวเหี้ยตัวหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะกลับจากพุทธธรรมสถานครั้งแรกอ่ะลุงกลับไปถึงลุงเห็นตัวกูอ่ะ28ตัวในโมเมนต์เดียวอ่ะมันออกไปทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อันนั้นก็คือเราก็อยู่ตรงนั้นมาแล้วก็กลัวมากไม่กล้านั่งสมาธิอีกเลยกลายเป็นสุดโต่งไปอีกข้างนึงคือเกลียดกลัวความเบาเกลียดกลัวห้องเกลียดกลัวความมืดอันนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่เพียรทำตลอดก็คือตั้งศรัทธาของเราให้แน่วแน่ฟังให้เข้าใจว่า องค์หลวงตากำลัง สอนอะไรอยู่สัจธรรมความจริงคืออะไรกันแน่ เหมือนเรามีมาตรามีธงของเราอยู่เราชีวิตประจำวันเป็นโจทย์ เราก็แสดงวิธีธรรมว่ามันตรงกับ สัจธรรมหรือเปล่า แล้วก็ อันดับแรกทุกคนน่ะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน ว่ามันมีตัวเราที่มันเลวมันมีตัวเราที่มันช่วยตัวเองมันมีตัวเราที่อยากจะดีถ้าไม่เห็นแม้กระทั่งว่ามันมีตัวเราที่อยากจะดีมันไม่มีวันที่จะเข้าใจสัจธรรมยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปล่อยวางตัวเราเลยอะยอมรับหรือเปล่าว่ามีตัวเรา ลุงอะถูกสัจธรรมของที่เนี่ยกระแทกหน้าเข้าไปว่า30กว่าปีที่ใช้ชีวิตมา สร้างแต่อีโก้ตัวตน โมเมนต์เดียวอ่ะมันมีตัวตนโผล่อ่ะขึ้นมาเป็น10เป็นร้อยอ่ะในกระพริบตาเดียวในเรื่องที่มันมากระทบแค่ครั้งเดียวอ่ะคุณเห็นทันหรือเปล่า อย่าว่าแต่ปล่อยวางมันเลยคุณเห็นหรือยังยอมรับหรือเปล่า ลุงก็เริ่มจากตรงนั้นก่อนค่ะเสร็จแล้ว ก็มาพบหลวงตาอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับว่ามารีเช็คความเข้าใจองค์หลวงตาก็บอกเข้าใจถูกต้องแล้วนะแต่ก็อย่าประมาทเพียรรู้ให้รู้จริงเห็นจริงเป็นจริง หลังจากนั้นผ่านไปอีกหลายเดือนก็กลับมาพอดีองค์หลวงตานำนั่งสมาธิอะค่ะตอนแรกนั่งก็ยังปกติอยู่ตอนหลังสติแตก กลัวตายกลัวเกล็ดเลือดต่ำอีกกลัวกลัวกลัวไปหมดมันห้องมันโผล่ขึ้นมาเนาะพอเรานั่งสมาธิลมหายใจหายไปตัวหายไปกายหายไปเบาโล่งเบาบ้าบอคอแตกแล้วเราก็มีตัวเราอ่ะเข้าไปแช่นิ่งอยู่ตรงนั้นลุงก็ขยับออกทำท่าต่างๆนานาองค์หลวงตาก็เดินมาเมตตาบอกว่า ทั้งหมดเนี้ยอาการทั้งหมดเนี้ย มันไม่ใช่ศูนย์ทำไมเราถึงหลงลืมศูนย์ ลุงคิดว่าทุกคนหลงลืมศูนย์หลงลืมใจ คือลุงอะไม่ได้คิดว่าลุงจะหาใจให้เจอลุงคิดแค่ว่าหลวงตาบอกว่าใจมันมีลุงก็เชื่อว่าใจมันมีเท่านั้นเอง แล้วลุงก็ดูว่าอะไรที่ไม่ใช่ใจเท่านั้นเองค่ะ แล้วองค์หลวงตาก็ ถามว่าโอเคหรือยังแล้วก็ ลุงก็สัญญากับองค์หลวงตาว่าตายก็ตายตายเป็นตายมันไม่ตายอยู่แล้วอะตายก็ตายวันรุ่งขึ้นก็เลยลองมานั่งสมาธิแบบเพราะองค์หลวงตาบอกว่ากลัวก็มานั่งที่นี่มันไม่ตายหรอก พอตายเป็นตายก็ไม่เห็นตายนี่นา สุดท้ายแล้วอะ สองก็คือสอง ทวนกลับเข้ามาหาหนึ่ง ศูนย์จะเป็นอะไรข้อเรื่องของมัน ห้องที่สร้างขึ้นมามันเป็นสองนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้สองมันเป็นของมันไปเราไม่มีหนึ่งไปขังตัวเองอยู่ในนั้นน่ะ คือความทุกข์อย่างอื่นที่มันผ่านเข้ามาทุกอย่างก็เป็นสองความสุขอะสมมุติว่าความทุกข์ของลุงมันถูกย้อนกลับได้แล้วมันกลายเป็นความสุขความสุขมันก็เป็นสองอะมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลยว่ามันทุกข์หรือสุขเพราะทุกอย่างมันเท่ากันหมดในธรรมชาติเท่านั้นเอง ก็คือวิธีที่ลุงออกจากห้องของลุง ก็คือเชื่อศรัทธาในสัจธรรมความจริงค่ะ
สาธุชัดเจนชัดเจน
เศร้าจัง
เด็ดขาดคมคาย
ยากจัง
สาธุสาธุ
I want to share a nice story. This will help mostly to everyone.
ค่ะพอดีคุณพระบาทก็เลยจะขอโอกาสได้แชร์คิดว่าประสบการณ์ที่คุณพระบาทพบมาก็น่าจะมีประโยชน์ต่อสำหรับหลายๆท่านนะคะ
There was a couple, very educated, rich, and Catholic couple.
มันมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นผู้ที่ร่ำรวยมากมีการศึกษาดีแล้วก็เป็นคนคริสต์ค่ะ
Their problem was they didn't have children.
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาหนึ่งในชีวิตก็คือว่าทำยังไงก็ไม่มีลูก
Then I asked them to go and meet our monastery monk.
แล้วมาขอความช่วยเหลือคุณพระบาทคุณพระบาทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณพระบาทจะพาไปพบกับพระ
Because that monk has helped many like that.
เพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยได้ช่วยสามีภรรยาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายคู่แล้ว
Then monk has told them, you do your job, I'll pray.
แล้วพระ รูปนั้นก็เลยบอกสามีภรรยาว่าโอเคเธอไปทำหน้าที่ของเธอนะแล้วเดี๋ยว พระท่านก็จะสวดมนต์ให้ค่ะ
After some time, they got a baby boy.
และหลังจากนั้นก็ได้มีลูกชายออกมาค่ะ
But blind.
แต่ว่าลูกชายกลายเป็นคนตาบอดค่ะ
They were very upset.
และสามีภรรยาคู่นั้นก็มีความผิดหวังเป็นอย่างมาก
They used to go for Catholic churches, temples, and looking to whether there's a chance to rectify it.
แล้วแกก็ไปขอตามโบสถ์ตามวัดตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อที่จะขอให้ช่วยให้ลูกแกหายจากการที่ตาบอดค่ะ
Initially, it was very challenging for them to understand the impermanence of life because they are born Catholic.
จริงๆมันเป็นการยากเหมือนกันที่แกจะเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิตเพราะว่าแกเองเป็นคาทอลิกทั้งคู่ค่ะ
Then our monastery monk explained them nicely the theory of cause and effect, etc. Then they started to contemplate on 32 parts.
เสร็จแล้วมีพระรูปหนึ่งก็เลยอธิบายถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตให้แกฟังหลังจากนั้นแกก็เริ่มที่จะพิจารณาความจริงพิจารณาอาการ32ของร่างกายค่ะ
Then they became a very good meditation practitioners.
แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลายเป็นนักปฏิบัติธรรมที่สามารถเข้าใจธรรมได้ดีค่ะ
Later they told me they stopped contemplating 32 parts because whenever they see their son, they understand the dukkha and also the impermanence.
แล้วหลังจากนั้นแกก็ได้มาพบคุณพระบาททั้งคู่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้พิจารณาอาการ32แล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ได้เห็นลูกชายของทั้งคู่เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้แกเห็นสัจธรรมความจริงถึงความไม่เที่ยงแล้วก็เห็นความเป็นอนิจจังเห็นความเป็นทุกข์ของสังขารค่ะ
Their son became their constant teacher.
แล้วลูกของทั้งคู่ก็กลายเป็นคุณครูที่อยู่กับทั้งคู่ตลอดเวลาค่ะ
But for them to understand this natural phenomena, their wealth or education didn't help.
ซึ่งสำหรับทั้งคู่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ได้เห็นว่าการที่จะเข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตไม่ได้เห็นได้จากการศึกษาที่สูงหรือว่าการมีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
When I talked to them, one day I asked them what made them to change their perceptions.
วันหนึ่งคุณพระบาทก็ได้พบกับเขาอีกครั้งก็เลยถามว่าอะไรเหรอที่มีอิทธิพลทำให้ทั้งคู่ได้เปลี่ยนมุมมองในชีวิตไปขนาดนี้ค่ะ
The number one, what they told me, why we suffer for others' weaknesses and disabilities.
คำตอบแรกก็คือที่เกิดขึ้นมาในใจเขาก็คือว่าทั้งคู่รู้สึกว่าทำไมล่ะเราถึงจะต้องไปมีความทุกข์กับความไม่สมบูรณ์แม้แต่สภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ของคนอื่นค่ะ
Therefore, their son may have done many bad karma in his previous lives. Therefore, he'll have to pay that karma.
ก็เลยเข้าใจว่าลูกของทั้งคู่เนี่ยได้ทำกรรมที่ไม่ดีมาก่อนทำให้ปัจจุบันนี้ต้องเกิดมาแล้วก็กลายเป็นคนพิการตาบอดเพราะผลของกรรมไม่ดีที่ได้ทำไว้ในอดีต
He will continue to be blind, but it doesn't mean he will be blind in the aspect of wisdom.
แม้ว่าเขาคนนั้นจะตาบอดก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าตาบอดที่ร่างกายจะทำให้ท่านนั้นตาบอดบอดปัญญาไปด้วยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันค่ะ
Because of this blind son, their perceptions and also living everything changed.
แต่ว่าเพราะลูกชายที่ตาบอดนั้นเป็นผู้ที่ช่วยทำให้ทั้งครอบครัวมีความเข้าใจชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะ
Sometimes we think we are Buddhist, but we are not capable enough to understand this Buddhist basic theory.
จริงๆแม้เราเองว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคนพุทธแต่เราเองกลับเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจในสัจธรรมความจริงนี้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งในหัวใจของเราค่ะ
If now, for example, I am having a pacemaker, and sometimes I get panting and also palpitation.
ซึ่งคุณพระบาทเองก็มีเพซเมเกอร์ภาษาไทยคืออะไรนะคะเครื่องกระตุ้นหัวใจและบางครั้งก็มีอาการ ใจสั่นด้วยค่ะ
I think that that is my most precious thing I have today.
จริงๆตอนนี้คุณพระบาทเองกลับเห็นว่าการมีเครื่องกระตุ้นหัวใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขาในทุกวันนี้ค่ะ
It constantly reminds me whenever I feel some palpitation or some uneasiness, then I know that my death is nearby, or it constantly reminds me.
ซึ่งทุกครั้งเองที่คุณพระบาทมีอาการใจสั่นมีอาการอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่หัวใจมันกลับเป็นสิ่งที่ดีที่คอยมาเตือนแกให้ได้รู้ว่าความตายอยู่กับแกตลอดเวลาและก็มาถึงได้ตลอดเวลาค่ะ
There are so many people we can hear they are suffering from depression, anxiety, so on, but they don't know why they are suffering, because their inability to understand the natural phenomena.
ซึ่งหลายๆครั้งที่คุณพระบาทมาที่นี่ก็ได้พบว่าบางท่านมีอาการซึมเศร้าบางครั้งบางท่านมีอาการกังวลแต่เป็นเพราะว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและผ่านไปค่ะ
After coming to Panchagiri, I got to know what is the right view is.
ซึ่งคุณพระบาทเองก็ได้มาเรียนรู้สัจธรรมความจริงนี้ที่นี่หลังจากที่ได้มาปัญจคีรีค่ะ
And to stay in the present moment, actually, if you don't understand the natural phenomena in the sense, if we see problems as problems, and if we don't accept them as natural phenomena, if we are in samsara, we have to, those are, the coming as a package.
จริงๆแล้วการอยู่กับปัจจุบันขณะมันไม่ใช่การมาทำอะไรแต่มันคือการที่เรายอมรับเข้าใจความจริงของชีวิตว่าเมื่อคุณเกิดมาแล้วชีวิตก็ต้องเป็นแบบนี้ต้องพบเรื่องราวต่างๆมากมายดีไม่ดีทั้งหมดนี้เป็นเหมือนแพ็กเกจของการเกิดมาของชีวิตอันนี้คือการยอมรับความเป็นจริงค่ะ
This Catholic couple give everyone a good message. You don't have to be Buddhist, and you don't have to have everything. But if your view is correct, then you can live a peaceful and happy life. And when you understand this impermanence, then you enjoy this life and after. Thank you.
ซึ่งสิ่งที่คุณพระบาทเล่าเรื่องราวของสามีภรรยาคาทอลิกอันนี้เนี่ยเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าแท้จริงแล้วการเข้าใจสัจธรรมความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรู้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรแต่เป็นเพียงแค่ใจที่เข้าใจสัจธรรมความจริงเมื่อนั้นเนี่ยชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสงบสุขเองไม่ว่าจะชีวิตนี้หรือในขณะต่อๆไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ ได้มนต์ก็
กราบขออนุญาตค่ะหลวงตาแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตนะคะ คือ ในแง่ของจิตวิทยานะคะ ไอ้ห้องที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมันคือคุก นะคะมันคือคุกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานมากตอนแรกมันเป็นคุกมืดเลยนะคะเพราะว่าเราจมอยู่กับความอะไรอะความทุกข์ทั้งหลายที่เราเก็บ มาใส่ตัวเราเนี่ยนะคะทีนี้พอหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเราเริ่มออกจากคุกเราเปิดประตูคุกออกมาแล้วเราก็มี คุกคือเราออกมาแล้วก็ มันยังมีนิสัยที่ว่ามันทำเป็นนิสัยแล้วอะว่าเราชอบถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่เราก็จะติดอยู่ในคุกนั้นน่ะที่พอเราออกมาเรามาเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าไม่พอใจ เราก็จะวิ่งกลับไปในคุกอีก นะคะ มันก็จะมี มันจะมี stage ของมันว่าออกมาจากคุกมืดแล้วตอนหลังออกมาเจอแดดเจออะไรแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวอุ๊ยตายตรงนั้นน่ากลัวจังเลยอันนี้นี่ วิ่งกลับไปในคุกใหม่นะคะมันก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าคุกเนี้ยคุกที่เข้าไปใหม่เนี่ยมันจะไม่มืดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะให้เข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นนิสัยเพราะว่าเราสร้างนิสัยอันนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะวิ่งกลับไปอันนี้มันเป็นปกติธรรมดานะคะแล้วก็ หลวงตาก็ให้กุญแจแล้วเป็นกุญแจ present moment นะคะแล้วก็หวังว่าพี่หมอจะเดินออกมาอยู่กับ present moment ค่ะ
ไม่มีสัพเพธัมมานัตตา ธรรมทั้งมวลไม่เป็นอนัตตาไม่มีอัตตาตัวตน จึงไม่มีตัวเรา ติดอยู่ในห้องอะไรและไม่มีตัวเราจะต้องพยายามออกจากห้องอะไร ห้องจริงๆในใจก็ไม่มี ไอ้ตัวเราที่ติดอยู่ในห้องใน safety zone ก็ไม่มี แล้วพยายามจะเอาตัวเราออกจากห้อง safety zone ก็ไม่มีเพราะสัพเพธัมมานัตตาพุทธเจ้าทุกพระองค์มาค้นพบสัจธรรมความจริงอันนี้จึงตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นไม่มีตัวเราต้องติดอยู่ในห้องไม่มีตัวเราจะต้องพยายามให้ตัวเราออกจากห้อง safety zone เพราะสัจธรรมความจริงไม่มีตัวเรามาแต่แรกไม่มีตัวเราไม่มีของเรามาแต่แรก ทุกอย่างว่างเปล่า จากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง มันเป็นเพียงแค่ความเห็นผิดความเชื่อที่ผิดผิดความคิดเห็นที่ผิดผิดด้วยอวิชชาคือความโง่ พระผู้ขาวอนรโยพระแม่ครูอาจารย์พระอรหันต์ท่านจึงกล่าวว่าไม่มีตัวเราได้นิพพานหรอก มีแต่หายโง่อย่างเดียว ด้วยความเห็นผิดเข้าใจผิดผิดยึดถือที่ผิดผิด ด้วยทิฏฐิมานะที่ผิดผิด ภาษาธรรมะเรียกว่าวิปลาส ทิฏฐิวิปลาสจิตวิปลาส สัญญาวิปลาส มันวิปลาสมีความเห็นผิดไป สิ่งที่ไม่ใช่ไม่มีตัวตนอยู่จริง ก็เห็นว่ามันมีตัวตน สิ่งที่ไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ก็พยายามจะยึดมั่นถือมั่นให้ได้ มันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายต้องพลัดพราก เป็นธรรมดา ไม่ตายช้าก็ต้องตายเร็ว เราอาจจะต้องตายก่อนเขาทั้งที่เราห่วงเขาแต่ไม่แน่เลยเราเดินทางไปไปมามาอยู่ประจำอุบัติเหตุเพศภัยมีตลอดเวลาเราห่วงเขาแต่แท้จริงเรากลัวเขาจะตายกลัวเขาจะตายจะกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่แท้จริงเราอาจจะตายก่อนเขาก็ได้ เพราะเคยมีประสบการณ์มีเมื่อก่อนเนี่ยมีคนหนึ่งเป็นมะเร็งทะลุลามออกมานอกนี่ เน่าไปหมดเลยหมอบอกว่าอยู่โรงพยาบาลก็รักษาไม่ได้หมอประชุมกันแล้วให้เอากลับไปตายบ้าน พวกที่มาเฝ้าไข้ทั้งหลายโอ้โหเป็นห่วงพยายามปลอบใจคนไข้ แต่หลังจากนั้นน่ะ เป็นเวลาผ่านมา30 ปี 40 ปี คนไข้ยังอยู่แต่คนที่มาเฝ้าไข้ที่เป็นห่วงว่าคนไข้ปลอบใจคนไข้จะตายตายไปแล้วหลายคน แต่คนไข้ก็ยังอยู่ เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่แน่นอนแต่แน่นอนคือตายแง่แง่ตายแน่ๆอันนี้แน่นอน เราห่วงเขาจะเป็นจะตาย แต่เราสิจะตายอาจจะตายก่อนเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเห็นแต่จะทำความจริงอันเนี้ย ไม่มีตัวเราที่ติดอยู่ในห้องหรอกไม่มีตัวเราต้องพยายามช่วยตัวเราให้ไม่ติดอยู่ในห้องให้ออกจากห้องไม่มีหรอกเรามีตัวเราเดี๋ยวมันต้องติดเข้าเข้าออกอยู่นั่นแหละ ไม่มีตัวเราห้องห้องก็ไม่มี ห้องจริงๆไม่มีหรอก ถ้ามันมีห้องอยู่ในตัวเราอ่ะในใจของเราแล้วมีตัวเราติดอยู่ในห้องนี่หมอนิเวศเป็นหมอผ่าตัดเดี๋ยวให้หมอนิเวศไปผ่าเอาห้องออกแล้วก็เอาตัวเราออกจากห้องซะมันก็จะนิพพานไม่มีอะไรติดอยู่ในใจไม่มีห้องอยู่ในใจไม่มีตัวเราอยู่ในใจก็นิพพานแล้ว เดี๋ยวให้หมอนิเวศไปเอาผ่าออกนะหมอเปียกนะ แล้วจะมีไหมหมอเปียกผ่าออกได้ไหมไอ้ห้องอยู่ในใจแล้วตัวเราติดอยู่ในห้องในใจมันมีอยู่จริงไหมหลานที่เราห่วงมากเนี่ยมันมีอยู่ในห้องในใจไหมให้หมอถ้ามันมีอยู่มันแบกไม่ได้ใจได้นะเราทุกข์มากเลยทุกข์กับหลานมากเอาผ่าเอาหลานออกเอาตัวเราออกเอาห้องออกแล้วก็มันก็เดี๋ยวนิพพานแล้วออกมานั่งฟังธรรม แต่จริงนิพพานแล้วก็ไม่ต้องมานั่งฟังแล้ว ว่าไง
กาเจ้าค่ะ คือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยค่ะหลวงตามันคิดของมันขึ้นมาเอง แล้วเสร็จแล้วมันก็ดับของมันไปเอง มันลืมตัวไปว่ามีเราไปยุ่งกับมัน จริงๆแล้วถ้าอยู่กับ present moment แล้วมันไม่มีความเป็นตัวตนอยู่เลยเจ้าค่ะ มันมีแต่ธรรมชาติที่มันเป็นของมันอย่างนั้นเองเจ้าค่ะ
สาธุ